นิราศภูเขาทอง ประพันธ์โดยสุนทรภู่ ครั้นรุ่งเช้า เข้าเป็นวัน อุโบสถ เจริญรสธรรมา บูชาฉลอง ไปเจดีย์ที่ชื่อภูเขาทอง ดูสูงล่องลอยฟ้า นภาลัย วัดภูเขาทอง สมเด็จพระราเมศวรทรงโปรดเกล้าให้สร้างวัดภูเขาทอง เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พระเจ้าหงสาวดี มีชัยชนะต่อกรุงศรีอยุธยา จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ครั้งรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงโปรดให้ปฏิสังขรณ์พระอารามและพระเจดีย์ใหญ่ ซึ่งหักพังลงมาก่อนหน้าแล้ว แต่ทรงให้เปลี่ยนรูปเจดีย์ของเดิมเป็นแบบไทย พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ